สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีวิธีการทำเยลลี่ผลไม้รวมค่ะ พร้อมสูตรมานะคะสำหรับทำขายได้เลยนะคะ เด็กๆชอบค่ะ หน้าตาของเยลลี่นะคะ ก็จะมีสีสันสวยงามนะคะ น่ารับประทานค่ะ เป็นของโปรดของเด็กๆหลายคน หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ สามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้นะคะ ขายได้ค่ะ ในกลุ่มเด็กๆด้วยนะคะ ยิ่งขายดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาจะชอบขนมที่มีหน้าตาที่สวยงามค่ะ น่ารับประทานนะคะ ในตลาดนัดหรือสถานที่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ก็จะขายได้นะคะ หรือในแหล่งชุมชนต่างๆนะคะ มาดูนะคะเรื่องอุปกรณ์นะคะ วัสดุนะคะที่ต้องใช้นะคะ เครื่องสกัดน้ำผลไม้ค่ะ ที่ต้องมีนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักขนาดเล็กค่ะ เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิ เครื่องวัดความหวาน เครื่องวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่ะ ถุงมือค่ะ แล้วก็ถ้วยเยลลี่นะคะ สำหรับส่วนผสมนะคะ น้ำสับปะรด 250 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 150 กรัม น้ำแครอท 200 กรัม คาราจีแนน 7 กรัม น้ำเปล่า 393 กรัมค่ะ วิธีทำนะคะ เริ่มต้นจากการทำน้ำแครอทค่ะ โดยเรานำแครอทนะคะ มาล้างให้สะอาดนะคะ เป็นแครอทสดค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามยาวค่ะ แล้วนำไปลวกในน้ำเดือดนาน 1 นาทีค่ะ แล้วนำไปเข้าเครื่องสกัดน้ำผลไม้นะคะ กรองน้ำแครอทด้วยผ้าขาวบางค่ะ 2 น้ำสับปะรดนะคะ เราคัดเลือกสับปะรดแล้วปอกเปลือกนะคะ เจาะตาและเอาแกนออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆตามยาวค่ะ แล้วนำสับปะรดหั่นแล้วนำไปสกัดกับเครื่องสกัดน้ำผลไม้นะคะ จากนั้นกรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการผสมเยลลี่นะคะนำสับปะรดและน้ำแครอทที่เตรียมไว้นะคะ เทผสมไว้ในน้ำเชื่อมค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ แล้วต้มด้วยอุณหภูมิ 85 องศาเซลเซียสค่ะ นาน 3 นาทีค่ะ ยกลงเทใส่ในภาชนะหรือถ้วยเยลลี่นะคะ สับปะรด แครอท 4 กิโลกรัมค่ะ จะได้เยลลี่ประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการผสมน้ำเชื่อมนะคะ โดยชั่งน้ำตาลทรายและคาราจีแนนค่ะ ผสมเข้ากันตามสูตรค่ะ ชั่งน้ำสะอาดตามน้ำหนัก แล้วนำไปตั้งไฟ ต้มให้น้ำพออุ่นๆค่ะ แล้วค่อยๆเทส่วนผสมของคาราจีแนนและน้ำตาลทราย ลงทีละน้อยนะคะ พร้อมคนไปเรื่อยๆค่ะ คนจนส่วนผสมนะคะละลายไปในน้ำนะคะ เข้ากันหมดค่ะ เราก็จะได้เยลลี่ผลไม้รวมค่ะ ข้อแนะนำในการทำเยลลี่ผลไม้รวมนะคะ เยลลี่ที่ดีจะต้องมีความใสเป็นประกายค่ะ ยืดหยุ่นค่ะ ไม่แข็งกระด้างเหมือนวุ้นนะคะ และไม่มีเนื้อของผลไม้เจือปนค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเยลลี่ผลไม้รวมค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถที่จะจดสูตรหรือนำสูตรนะคะ ไปทดลองทำดูก่อนค่ะ จากนั้นก็ต่อยอดค่ะ เพื่อขายได้นะคะ เป็นอาชีพได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามช่อง Maitao channel นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Maitao channel ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ